สวัสดีครับ วันนี้ก็ก๊อกนิวนะครับ รู้สึกเสียดายเป็นอย่างมากนะครับ ที่ไม่ได้ไปบ้านกกอกนะครับ ก็เพราะว่าวันนี้นี่นะครับ ทนายตั้มนะครับ สิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ ก็มาที่บ้านกกอกนะครับ ก๊อกก๊อกนิวก็เสียดายที่ไม่ได้ไปเห็นไม่ได้ไปเจอนะครับ ก็ อยากเห็นมานานแล้วนะครับ เคยเห็นแต่ในทีวี แต่ว่าตัวจริงนี้ยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเห็นเลยครับ วันนี้นี่ทนายตั้มมานะครับ มาที่บ้านกกอกนะครับ ก๊อกก๊อกนิวเองก็ไม่ได้ไปนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ก๊อกก๊อกนิวก็ไม่รู้มาก่อนนะครับว่าทนายจะมานะครับ อย่างเมื่อวานนี้ก็เห็นทนายตั้มนะครับไลฟ์สด ขับรถกำลังเดินทางมานะครับ คราวนี้ก็มี FC นะครับมาคอมเมนต์ที่ในช่องของก๊อกก๊อกนิวบอกว่าวันพรุ่งนี้ ทนายตั้มจะมาที่กกอกนะครับ แต่ว่าก๊อกก๊อกนิวเองก็ยังไม่ แน่ใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทางทนายเองไลฟ์สดมาระหว่างทางเนี่ยก็ไม่ได้บอกนะครับว่า จะไปที่ไหนยังไงนะครับ คราวนี้พอมาวันนี้นะครับ มาวันนี้ก็เห็นทนายนะครับ มาที่บ้านกกอกนะครับ ก็ รู้สึกเสียดายเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ได้ไปเพราะว่าตอนที่ทนายมานั้นก็อยู่ประมาณ 10 โมง 11 โมงนี่แหละครับ ก็คือ สายๆนี่แหละครับ มาถึงที่กกอก พอมาถึงที่ กกอกนะครับทนายตั้มก็ไปที่จุดคัดกรองของหมู่บ้านนะครับ ซึ่งอยู่ฝั่งทางกาแฟกกอกนะครับ อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับ อยู่คนละฝั่งกับบ้านลุงพลนะครับ ทนายตั้มก็ได้มากับทีมงานนะครับ3 คนนะครับ ก็ทนายตั้มบอกว่า มาจุดคัดกรองนะครับ ก็มีการวัดไข้ลงทะเบียนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทนายตั้มบอกว่าดีใจมากๆนะครับ ที่ได้เข้าพื้นที่บ้านกกอกได้ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยมาไม่ได้เข้าบ้านกกอกนะครับ แล้วก็ทนายตั้มก็ ถามถึงว่าบ้านลุงพลอยู่ตรงไหนนะครับ บ้านน้องชมพู่อยู่ตรงไหนภูเหล็กไฟอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คราวนี้ ทนายเองก็เข้าไป ที่บ้านลุงพลนะครับ อันนี้ก็ก๊อกนิวเองก็ดูจากไลฟ์สดจากเพื่อนๆพี่ๆยูทูบเบอร์ที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เข้าไปที่บ้านลุงพลนะครับ พอเข้าไปบ้านลุงพลก็ เข้าไปคุยกันแป๊บหนึ่งนะครับ เข้าไปปิดบ้านคุยข้างในแล้วก็ออกมาเดินชมนะครับ ที่ลานพญานาคนะครับ โดยป้าแตนนะครับนำพาชม พ่อปู่ปาริจิตนาคราช แล้วก็ไปกราบ พระพุทธชินราชด้วยนะครับ แล้วก็พาชมหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับ ทนายตั้มบอกว่าวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้จะขึ้นภูเหล็กไฟนะครับ ก็จะขึ้นภูเหล็กไฟไปดูสถานที่ เจอน้องนะครับ พบน้องอยู่ที่ภูเหล็กไฟนะครับ ก็ทางนักข่าว นะครับ ก็คงต้องตามกันขึ้นไปนะครับยูทูบเบอร์ก็คงจะตามกันขึ้นไป เป็นบางส่วนนะครับ ส่วนก๊อกก๊อกนิวเองพรุ่งนี้นี่ก็ ว่าจะไปนะครับ ว่าจะไปบ้านกกอกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็คง ไม่รู้ว่าจะได้ จับขึ้นภูเหล็กไฟกับเขาหรือเปล่านะครับ หรือยังไงก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ก็ต้องดูตรงนี้ก่อนว่าเขาอนุญาตให้ใครไปได้บ้างนะครับ ก็ต้องไปดูสถานการณ์ในวันพรุ่งนี้ครับ